สวัสดีค่ะแฟนคลับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกินนะคะ มาทานข้าวกันค่ะ วันนี้กินแซ่บๆนะคะ แนวแซ่บๆ มาทานด้วยกัน นี่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยจ้า มีน้ำจิ้มนี้ด้วย มาทานด้วยกันนะคะ FC ที่น่ารักทุกๆคน อันนี้ก็จะเป็นลาบเป็ดค่ะ นี่ลาบเป็ด นี่ลาบปลาดุกค่ะ ต้มแซ่บหมู แล้วก็มีน้ำ อันนี้คอหมูย่างค่ะ จิ้มกับอันนี้นะคะ มาเด้อ มากินด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องหมิวชวนทำกินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แซ่บๆเลย